ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบมาเจอกันอีกนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาพบมาพบมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ เอ่อเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับ ผลงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อคืนนะครับเนาะ เป็นอย่างไร FC นะครับนะเข้าไปชมกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผู้คนนะครับอาญะ <laughs> นะครับอาญะคนหลายอิเละนะครับเมื่อคืนแล้วก็ มีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะอ่าเห็น ทางช่องลุงตู่ป้าหน่อยนะครับเนาะที่แผนภาพไปให้ดูนะครับเนาะ อ่าก็ มีทีม ไลฟ์สดเนาะถูกตีหรือจังไหนบ่ฮู้คือกันนะครับเนาะก็ขอให้ อย่าได้เป็นเอียงนะครับเนาะ นะ นะคนเราก็บ่เบิ่งกันเลยนะครับเนาะ จากทีมใดเป็นทีมใดเนาะเอ่อ คนหลายอีหลีนะครับเมื่อคืนนี้คนหลายอีหลีสลับทางวัดชัยอุดมนะครับนะครับทางชัยอุดมเมืองเดชนะครับเนาะ อ่าอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ อ่า FC ทุกท่านนะครับก่อนอื่นนะครับเนาะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับจากช่องจำลอง Channel แล้วก็จำลองพาม่วนนะครับเนาะ ช่องที่สองนะครับช่องสำรองก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ อ่ะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นะให้กำลังใจกันนะครับเนาะช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับเนาะเพื่อจะ อ่า ติดตามนะครับอ่าหมอลำเพชรลำเพลินนึกว่าข่าวๆดีๆนะครับมาแจ้งมา บอก FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะข่าวๆที่ดีๆนะครับเนาะก็ดีใจนะครับเมื่อคืนก็ทางทางนะทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับก็จัดชุดใหญ่ไปเลยนะครับเนาะระบบเสียงอเมเจอร์นะครับชุดใหญ่นะครับอลังการมากนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ก็น่าประทับใจนะครับเนาะ FC ทุกคนทุกท่านม่วนกุ๊บนะครับสำหรับ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเมื่อคืนก็ถือว่า สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับในการนะ เครื่องเสียงอลังการนะครับเมื่อคืนนะครับนำ ดีใจนะครับดีใจกับพลพลพของเราเนาะช่วงนี้นะครับเนาะถือว่าพลพเราก็มาได้สวยนะครับเนาะมาได้ดีนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับ FC ทุกท่านนะครับเมื่อคืนก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ FC สนับสนุนบัตรเก้าสิบเก้าแต้มนะครับสำหรับ เมื่อคืนนะครับรอบที่อุบลราชธานีนะครับนะก็วันที่เจ็ดนี้นะครับก็จะมีกลุ่มปิดอีกนะครับกลุ่มปิดอีกนะครับผมก็ยังไม่ได้ทราบเหมือนกันว่ากลุ่มปิดบัตรราคาเท่าไหร่นะครับเนาะ นะก็ เดี๋ยวค่อยมา อัปเดตกันนะครับเนาะ คันว่าไปก่อนเดี๋ยวผิดพลาดเนาะมันจะบ่ดี <laughs> เออนะครับวันที่เจ็ดนะครับกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก่อนที่จะออกงานในวันที่เก้านะครับเนาะวันที่เจ็ดนะครับเราก็มาไร้กลุ่มปิดกันนะครับเข้าไปชมที่กลุ่มปิดกันนะครับเนาะ นะวันที่เจ็ด นะกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นงาน กลุ่มปิดนะครับที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะน่าจะ มีข่าวดีๆนะครับเนาะอ่าที่มือนั่นนะครับก็จะผูกแขนผูกข้อต่อแขนนะครับต้อนรับนะ น้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะนะรับต้อนรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลานะครับเนาะ มาเข้าสู่วงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะมาสู่ขวัญนะครับเนาะผูกแขนนะครับผูกข้อต่อแขนให้น้องนะครับ นะก็จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับเนาะสำหรับน้องอ่าต้อมแสงจันทร์พันมาลาเราก็มารอเชียร์เราลุ้นกันมันเป็นจังไดมาจังไดก็เรามารอเชียร์เราลุ้นกันนะครับว่าน้องต้อมจะได้ขึ้นมาขึ้นเวทีนะเลยหรือว่ารับเชิญนะครับเราก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับที่รู้ๆก็น้องต้อมมาแน่นอนนะครับเนาะน้องต้อมมาแน่นอนนะครับในวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็น่าจะ อ่าได้ชมอีกนะครับทางกทมนะครับเนาะทางปทุมธานีนะครับส่วนผมนะครับทางแอดนี่ก็จะรอนะครับรอทางปทุมธานีนะครับเนาะ นะว่างไม่ว่างก็ต้องทำตัวให้ว่างนะครับเนาะ <laughs> เออนะครับวันที่อ่าที่ตำบลหลักหกนะครับโรงเรียนบ้านนาวงนะครับเนาะ เราก็จะไปพบไปเจอกันนะครับที่ลงอ่าปทุมธานีนะครับเนาะ นะก็ขอขอบคุณนะครับ นะ ทาง เอฟ ซี ที่ว่าจะมีโต๊ะให้นั่ง <laughs> เออนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับ นะพ่อแม่แม่ก็ดีนะครับเนาะที่มีแต่ผู้บุคลากรหรือว่ามีแต่ผู้ใจดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของพลพนะครับเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะนะของพลพนะครับผู้ที่ใจดีนะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับที่จะให้ที่นั่งนะครับเนาะ <laughs> เออนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะก็วันที่สิบเอ็ดเจอกันนะครับที่อ่าตำบลหลักหกนะครับนะปทุมธานีนะครับโรงเรียนบ้านนาวงนะครับหรือว่าโรงเรียนวัดบ้านนาวงนะครับ นะพบกันแน่นอนนะครับกับหมอลำเพชรลำเพลินวงใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็นักร้องรับเชิญน่าจะเป็นน้องต้อมด้วยนะครับเนาะเรามารอเชียร์เราลุ้นกันว่าน้องต้อมจะได้ไปรับเชิญที่ปทุมธานีกันหรือไม่นะครับเนาะก็อยากจะให้ไปแหละครับเนาะสาธุขอให้ได้ไปนะครับเนาะจะได้ไปไปโปรโมทนะครับงานนะครับเนาะถือว่าน้องต้อมก็เป็นบุคลากรคนหนึ่งนะครับที่นะ entertain นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กระแสเสียงกำลังมาดีนะครับเนาะกระแสเสียงกำลัง มาดีนะครับสำหรับน้องต้อมนะครับเนาะ ไปไหนๆเขาก็เอิ้นหาแต่น้องต้อมนะครับเนาะช่วงนี้นะครับเนาะเราก็มาสานฝันให้น้องนะครับเนาะน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาแล้วก็ให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเรามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในฤดูกาลที่สามนี้เนาะขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินหรือว่าทีมงานพลพของเราเนาะ อ่าขอให้ เฮงๆปังๆนะครับในปีหกเจ็ดนี้นะครับเนาะนะปีหกแปดเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เออเอาหกเจ็ดก่อนนะครับนะก็ อย่าลืมนะครับไปเข้ากลุ่มปิดกันแต่ยังไม่ทันรู้นะครับผมยังไม่ได้ทราบนะครับว่า บัตรราคาเท่าไหร่นะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ หรือว่า ไลฟ์ต่อต่อไปนะครับไลฟ์หน้านะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับว่ากลุ่มปิดนะครับบัตรราคาเท่าไหร่นะครับปกติแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต้มนะครับเนาะแต่เดี๋ยวมาเช็คให้ชัวร์นะครับเนาะ นะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดและไม่ให้ผิดหวังนะครับเนาะนะเพื่อ ผิดพลาดไปนะครับมันก็จะแก้คืนยากนะครับเนาะนะนะครับก็รอนะครับรออีกสักหน่อยนะครับเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอีกหลายมือนะครับเนาะอีกหลายมือนะครับ นะอีกเป็นสิบกว่าวันนะครับ นะ ก็ เอฟ ซี นะครับเตรียมตัวนะครับรออ่า ให้กำลังใจน้องกันนะครับที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับช่วงนี้ก็ งานก็เมื่อคืนแล้วก็จะต้องและควรจะต้องพักนะพักก่อนหรือยังไงก็ยังบ่ฮู้นะครับถ้ามีงานต่อก็ไปนะครับเนาะแต่ว่าที่แน่นอนนะครับวันที่เจ็ดนะครับก็มีงานผูกข้อต่อแขนนะครับต้อนรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาแน่นอนนะครับเนาะแน่นอนนะครับที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็จะมีกลุ่มปิดนะกลุ่มปิดไลฟ์สดนะครับที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินแน่นอนนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็เข้าไปซื้อ บัตรซื้อตั๋วนะครับเนาะในกลุ่มปิดได้เลยนะครับเนาะทักเข้าไปที่เพจของเพชรลำเพลินได้เลยนะครับนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะที่อ่า ให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจน้องต้อมหรือว่าให้กำลังใจแม่พรพิรดีหรือว่าพยาบาลสายจวดนะครับเนาะหรือว่าทีมงานทุกคนนะครับ ทีมงานทุกคนทุกท่านนะครับทีมงานทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นะก็ รอติดตามนะครับรอติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตนะครับข่าวๆ ให้เราชมให้ชมกันนะครับเนาะอ่านะครับ ก็ โทรศัพท์เข้ามานะครับเนาะอีก เดี๋ยวก็ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวไป <laughs> เออนะครับก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ อ่าไปเป็นกำลังใจให้กับแม่พรกันนะครับหรือว่าพ่อพยาบาลสายจวดเนาะวันที่เจ็ด อ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นงานต้อนรับผูกแขนผูกข้อต่อแขนน้องต้อมแสงจันทร์มันพันมาลานะครับเนาะ ณที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเนาะ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับนะที่น้องต้อมนะครับจะมาขึ้นรับเชิญนะครับในงานวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะ นะก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้คนหลายๆนะครับเนาะนะขอให้มีแต่คนรักคนชอบนะครับเนาะกระแสน้องช่วงนี้ก็กำลังมาดีนะครับเนาะกำลังมาดีนะครับก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันสนับสนุนนะครับก็นะครับ เราก็มีงานนะครับงานเดือน กุมภาพันธ์นะครับเนาะเราก็มาอัปเดตข่าวข่าวงานให้สักนิดสักหน่อยนะครับเนาะ ในงานวันเดือนกุมภาพันธ์เรามีงานกี่งานนะครับงานที่ไหนบ้างนะครับ เอฟ ซี จะได้ไปเตรียมตัวนะครับรอรับชมกันนะครับวันที่เก้าก็อยู่วัด รัตนชมพูนะครับเนาะรัตนชมพูนะครับ ตำบลวังตาลอำเภอกบินบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เอฟ ซี นะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์ก็วัด โคกขี้เหล็กนะครับวัดโคกขี้เหล็กตำบลหนองกีนะครับอำเภอกบินบุรีคือเก่านะครับจากก็จังหวัดปราจีนคือเก่านะครับเนาะอ่าสองวันนะครับปราจีนอยู่สองวันสองคืนเนาะก็ไปชมกันนะครับในวันที่เก้ากับที่สิบนะครับอยู่ปราจีนทั้งสองคืนนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ที่อยู่ทางปราจีนนะครับเนาะก็ไปให้กำลังใจกันนะครับสำหรับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับวงใหญ่นะครับเนาะวงใหญ่นะครับไปพบไปเจอกับ เอฟ ซี แน่นอนนะครับนะ แล้วก็ไปช่วยกันสนับสนุนนะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับนี่แหละครับวันที่สิบเอ็ดที่ผมว่านะครับเนาะโรงเรียนวัดนาวงนะครับหรือโรงเรียนบ้านนาวงนะครับเนาะตำบลหลักหกนะครับ เนี่ยตำบลหลักหกนะครับอำเภอเมืองปทุมนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับเนาะน้องต้อมก็จะได้ไปขึ้นรับเชิญที่วันที่สิบเอ็ดด้วยนะครับเนาะ นะก็ เอฟ ซี นะครับทางกทมหรือว่าทางปทุมธานีรังสิตปทุมธานีก็ไปให้กำลังใจนะครับสำหรับน้องต้อมแสงจันทร์พันวลาแล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินวงใหญ่นะครับระบบเสียงไม่ต้องห่วงนะครับอเมเจอร์ใหญ่อลังการนะครับ <laughs> นะครับที่โรงเรียนบ้านนาวงนะครับตำบลหลักหก อำเภอเมืองปทุมนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับวันที่สิบเอ็ดเนาะวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่ก็ อ่าอำเภอนาด้วงนะครับแบบขึ้นเหนือเลยนะครับเนาะอำเภอ อ่าอำเภอนาด้วงนะครับจังหวัดเลยนะครับเนาะ นะครับวันที่สิบสี่เนาะอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับวันที่สิบหกนะครับ วัดบ้านนาเจริญนะครับวัดบ้านนาเจริญนะครับเนาะ นะ ตำบลนาเอียอ่าตำบลนาเยียนะครับ อำเภอนาเยียนะครับจังหวัดอุบลราชธานีอีกนะครับวันที่สิบเจ็ดก็กลับ อ่าวันที่สิบหกก็กลับไปที่อุบลอีกนะครับเนาะอ่า FC ทางอุบลก็เตรียมตัวรอรับกันได้อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะนะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะเมื่อคืนก็ไปอุบลนะครับวันที่สิบหกเดือนหน้านี้ก็ไปอุบลคือเก่านะครับเนาะวันที่สิบเจ็ดนะครับบ้านโนนงิ้วนะครับบ้านโนนงิ้วตำบลห้วยหินนะครับ อ่าอำเภอหนองหงส์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะบุรีรัมย์นะครับ วันที่สิบเจ็ดอยู่บุรีรัมย์เด้อ FC นะครับทางบุรีรัมย์นะครับนะไปให้กำลังใจนะครับสำหรับหมอลำเพชรลำเพลินวงใหญ่นะครับนะนักร้องประจำทีมงานก็แม่พรพิรดีนะครับพระเอกเต้อัศชัยนะครับหนูบนสุวิมลน้องไฮปนัดดาหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะไปให้กำลังใจกันนะครับเนาะสำหรับที่บุรีรัมย์นะครับในวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบแปดก็อยู่วัดสุขสำราญนะครับเนาะนะวัดสุขสำราญนะครับนะบ้านสุขสำราญนะครับตำบลท่าเกษมนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับเนาะนะก็ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับ FC ที่อยู่ใกล้นะครับเนาะ วันที่ยี่สิบสองนะครับ กุมภาพันธ์นะครับวัด พัฒนารามนะครับเนาะบ้านกุดยิงล้ออ่าบ้านกุดลิงง้อนะครับเนาะบ้านกุดลิงง้ออำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอุดีธานรอุดรธานีนะครับเนาะในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับไปให้กำลังใจนะครับหมอลำเพชรลำเพลินกันเด้อ FC นะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับบ้านกุดแคนนะครับบ้านกุดแคนตำบลหนองโนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะวันที่ยี่สิบสี่ก็บ้านวินัยดีนะครับบ้านวินัยดีนะครับบ้านนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ วินัยเปี้ยนะครับบ้านวินัยดีนะครับ นะตำบลนานาป่าแซงนะครับตำบลนาป่าแซงนะครับอำเภอปทุมราชวงศ์อ่ะปทุมราชวงศ์นะครับนะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยเนาะ นะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ นะครับเอาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับวัดอัมพวันนะครับ บ้านนาล้อมนะครับ ตำบล หนองหัวช้างนะครับตำบลหนองหัวช้างนะครับอำเภอพรเจริญนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับให้กำลังใจกันนะครับสำหรับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับนะที่คิวงานนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเนาะ นะก็กุมภาพันธ์มกรากุมภามีนาเมษานะครับมีนะครับเราไปทีละเดือนนะครับเอาทีละเดือนไปนะครับเนาะเอาทีละเดือนนะครับนะเดี๋ยวเพื่อจะมีงานเพิ่มหลายๆก็จะค่อยมาอัปเดตเข้าไปอีกนะครับเอาทีละเดือนไปนะครับ นะถ้ามีงานหนึ่ง สอง สามก็ไม่แน่นะครับเนาะกุมภาพันธ์นะครับแต่ที่เรารู้ก็วันที่เจ็ดกับวันที่เก้าละเจ็ดอยู่ที่สำนักงานนะครับวันที่เก้าก็เริ่มออกนะครับเดินทางนะครับ นะอยู่ที่ ปราจีนบุรีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับฝากนะครับฝาก นะครับฝากช่องเล็กๆนะครับนะช่องจำนอง Channel แล้วก็ช่องสำรองนะครับจำนองพาม่วนนะครับเนาะจำนองพาม่วนนะครับจะพาพี่น้อง FC ม่วนนะครับนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับช่วยกันกดติดตามกดติดตามไว้นะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับคลิปดีๆนะครับเนาะก็จะมาอัปเดตให้ FC ได้ชมได้ฟังกันถ้ามีโอกาสเวลาก็จะมาไลฟ์สดให้ FC ได้ชม ได้ฟังกันนะครับเนาะเดี๋ยวให้มีเวลานะครับเนาะอยากไลฟ์สดนะครับอยากพูดบักคุยกับ FC นะครับเห็นเขาไลฟ์กันทุกวันนะครับเนาะก็มันจะไปตรงกันนะครับมันจะตรงกันนะครับก็เลย ไม่ค่อยกล้านะครับเนาะไปแย่งกันขึ้นนะครับกลัวจะไปว่ากันนะครับกลัวจะว่าแย่งกันขึ้นอะไรอย่างสี่นะครับเนาะก็ อ่ะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเนาะหาโอกาสหาโอกาสนะครับก็ฝากไปเลยนะครับช่องจำนอง Channel กับช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ FC ทุกคนทุกท่านก็ช่วยกันกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม